ซอยไปนำจุไปนำครับ เบิ่งครับเนื้อสดๆงามๆเป็นเนื้อพูดเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสัน สดเอาเลย
โอ้พุ่นพี่น้องเบิ่งบ่าวเชนเพิ่นได้อิหยังมากินค่ะ หิวอุยุอะยะมาพุ่น
โอ้ <laughs> มาครับพี่น้องพี่มาเบิ่งพี่ ไปทางปุ่นกล้อง โอ้ยมื้อนี้จัดเต็มครับพี่น้องเบิ่งครับ บ่าวเชนได้มา ใหม่ๆสดๆเลยครับพี่น้องเนื้อพูดเนื้อพูด เป็นแนวใดวะตีเนื้อพูด เบิ่งครับสิเท่เบิ่งสิบ่เหียลงถึงบ่นอติ พูดนี่พี่น้องทายเบิ่งว่าบ่าวเชนไป แบ่งมาจักบาทครับ ครับเนื้อพูดเด้อครับพี่น้อง เถอะ <laughs> โอ้สดๆเลยครับ ร่วมกันไปเลยนะครับเบิ่งครับ สดสดสด เนื้อพูด บุญบ้านครับพี่น้อง บ่ทันเบิดเด้อครับ อันนี้เนื้อ ตัวนี้กระดูกครับ <laughs> ได้กระดูกมาต้มพร้อมครับนี่แหละครับเนื้อพูดบ้านเฮาของแท้ครับย่ำมีบุญมีงานนะครับต้องแบบนี้ โอ้ เอา นี่แหละครับท้ายเบิ่งว่าบ่าวเช่น ได้มาเท่าใดครับเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดแจ่ว น้ำเพียเตรียมไว้แล้วครับ นี่ครับ น้ำเพีย เพียแท้เด้อครับพี่น้อง โอ้ จัดเต็มระบบเลย ปุ่นลูกน้องมานั่งถ่าละ <laughs> บ่เป็นพูดใต้ข้างเลยครับพี่น้องเนี่ย ตัวนี้บ่เป็นพูดใต้ข้าง <laughs> มาบ่ทันอัน เขาเจ้าปันพูดนะครับแต่ว่าก็ให้เพิ่นแบ่งไว้ให้แล้ว ถ้าเป็นพูดใต้ข้างนี่สิซ้ำใดพี่น้องว่า <laughs> พูดนี่บ่ครับ จักบาทบ่เตีย พูดละ500ครับพี่น้องนี่แหละครับเนื้อ500บ้านเฮาเบิ่งนี่สดๆงามๆ เป็นเนื้องัวน้อยนะครับงัวเถิกน้อย นี่ครับใส่ข้าวคั่วแล้วใส่ พริกป่นลงไปแล้วแต่ผู้มักเผ็ดมักบ่เผ็ด สาจักหน่อยแล้วครับมื้อนี้ โอ้ผงนัวสิเบิดละเอาอันเบิดกันนะ น้ำปลา ฝาก็บ่ทันเปิดครับ ลืมเอาเกลือมาบ่เป็นหยังใส่น้ำปลา ปกติเพี้ยนี่เป็นเพี้ยแท้ขมอยู่แล้วนะครับแต่บ่าวเชนขมบ่พอ ใส่หนองพรลงไปจักหน่อย นี่แหละครับสูตรแจ่วบ่าวเชนบ่มีหยังมากมาย <laughs> ข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลา ปกติมีเกลือต้องใส่เกลือครับบ่าวเชนลืมเอามาบ่เป็นหยัง เบิ่งครับโอ้ยแจ่ว อัวตัวเลย ใส่ผักลงไป นี่ครับ บ่ทันแล้วเด้ครับพี่น้องขาดอยู่อย่างหนึ่ง ขาดอย่างหนึ่งนะครับแจ่วนี่สิแซ่บอยู่น้ำหยังมาตีนี่ครับใบบักนาว ขาดบ่ได้ครับ มันจะหอมนะครับ ใบบักนาวหอมๆผักหอมโรยแล้วก็4ใบนี่ครับอย่าลืมใส่ด้วยครับ4ใบใส่บี <laughs> มา โอ้ บ่ทันพ่อ4ใบ ใส่ลงไป เอาแบบสดๆให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้ ลืมหยังบัดติ <laughs> ลืมแนวจวดอยู่บ่ พี่ครับแนวจวดครับเตรียมมาไว้แล้ว เบรกใหญ่ๆร่องเบิ่งกันนะ นี่เอ็มเปิดฝา <laughs> ขาดบ่ได้ครับ ย่อยข้างคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มา ซอยไปน้ำจุไปน้ำครับเบิ่งครับเนื้อสดๆงามๆเป็นเนื้อพูดเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสัน สดเอาเลย โอ้เบิ่งแจ่วเลย แจ่วขุ่นแห้ง โอ้มีแต่เนื้องามๆ ข้างในเนี่ยคันแทน่า คันเทนา คันเทนา ฟังเสียงหย่ำเอาโลด ซอยไปจุไปนะครับ ตามสไตล์บ่าวเชน โอ้ ต้นซ้อนงัวหน่อยครับ พลอยๆนะครับ บ่หยาบ ตับไปไสวะ มีตับบ่น้อ หาตับก่อนครับ โอ้ เพ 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 ว่ามันตับเสีย เอา เดี๋ยวบ่าวเชนสิเอาขึ้นโต๊ะนะครับพี่น้อง ไปติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สูตรแจ่วบ่าวเชนนะครับ แซ่บแบบนี้เลยครับ ของแท้ <laughs> เนื้อพูดครับพี่น้อง